สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราทั้งสองคนค่ะในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะพี่นุ้งนี้คะวันนี้แบบว่าใกล้ปีใหม่แล้วนะมีเรื่องที่อยากแบบอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมปีใหม่เนี้ย
ค่ะ หมายถึงเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างอ๋อ
ใช่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เฮ้ยจะเปลี่ยนแปลงมิ้นท์เหรอไม่ได้หรอกโอ
no หมายถึงเปลี่ยน้แฟน
เดี๋ยวเอาเทปนี้ไปเลยนะเดี๋ยวเทปนี้โดนแน่ๆเอาไม่ใช่นะคะอะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม
ก็อยากจะเปลี่ยนอะไรเหรออยากจะเปลี่ยนแบบให้ตัวเองเนี่ย ขี้เกียจน้อยลง
อ่าขยันมากขึ้นนั่นเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่นะพี่นุ้งนี้อยากแบบอยากสวยขึ้น
เออ อืม อืมสวยอยู่แล้วไง
อยากผิวดีขึ้น
ดีอยู่แล้ว เขาบอกว่าตัดเทปนี้ออกเลยไม่ใช่
คุณผู้ชมคะพี่นุ้งนิก <laughs> ไม่คืออยากคนส่วนใหญ่นะคะผู้ชายผู้หญิงเลยละกันพี่นุ้งนิกเทรนด์มันมาแรงไงอยากสวยอยากหล่อไปศัลยกรรมหรือว่าไปทำผิวอะไรให้มันสวยงามนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คืออยากจะบอกนะว่าแบบเรื่องนั้นนะลดไปก่อนก็ได้มันเป็นสิ่งภายนอกเรามาลองแบบมองสิ่งภายในกันไหมแบบจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม โอ้ ลึกซึ้งเหลือเกิน
โอ๊ย สวยไหมล่ะแบบเปลี่ยนให้มันแบบว่าดีขึ้นนะคะพวกความคิด
ดูกันที่จิตใจนะ
อ๋อถูกต้องนะ
เวลาเจอแฟนอ่ะเวลาเจอแบบคนรู้ใจเนี่ยเข้าไปถามก่อนเลยนะเคยฆ่าคนมาหรือเปล่า
โอ๊ยตายแล้ว
<laughs> ดูกันที่จิตใจไง
ไม่ได้พี่นี่ต้องจิตใจเราต้องเปลี่ยนนะพี่ตรงนี้
เออ เธอเตะหมามาหรือเปล่าวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต่อยเด็กเตะหมาด่าผู้หญิงไม่ใช่แล้วคือเราต้องเปลี่ยนนะคะว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากภายใน
เออ อ่ะโอเค
ทัศนคติความคิดแล้วก็พฤติกรรมควรเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะคะเรามาดูกันไหมคะว่าเปลี่ยนแปลงปีใหม่นี้เปลี่ยนแปลงอะไรกันดี
จ้ะ อืมจ้ะ อืมโอเค
ข้อแรกเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าทำแต่งานอย่างพี่นุกนิก
งาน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 
ทำแต่งาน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 แล้วก็หรือว่านักศึกษาเรียนอยู่นั่นแหละ
เรียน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 
เรียนเข้าไปไม่เลิกสักทีนะคะเปลี่ยนได้แล้วค่ะ
ค่ะ
แบบแบ่งเวลาใหม่ได้แล้วให้กับครอบครัวให้กับคนรอบข้างให้กับคนรู้ใจบ้าง
อืม อืม
หยุดเถอะทำอะไรที่มันทำร้ายตัวเองอะนะ
อืม
ทำแต่งานเนี่ยไม่หาวันหยุดเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะพี่นุ้งนิก
ทำงาน8 โมงถึง5 โมงต่อโอทีต่อถึง3 ทุ่มอะไรอย่างนี้
เพราะว่างกเงินอย่างงี้มันไม่ได้นะมันแบบว่าเราควรจะแบ่งเวลาให้ด
เออ ต้องดูความเหมาะสมดีกว่าอ่า
ี ถูกต้องเลยนะคะอย่างเช่นอาจจะแบบเริ่มต้นก็ได้พี่นุ้งนิกทานข้าวกับครอบครัวให้มากขึ้นตอนเย็นวันนี้รีบกลับนะคะไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แม่คะวันนี้ทำน้ำพริกปลาทูให้ด้วยนะคะอยากกินจังเลยเอ
โอ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะคือวิธีการนี้นะคะเป็นการรักษาความสัมพันธ์นะพี่นุ้งนิกให้แบบว่าอยู่นานมากขึ้นแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ได้ดีเลยทีเดียวค่ะข้อที่2นะคะอันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนอาจจะทำยากนิดนึงเลยเฉพาะมิ้นด้วยนะ
อ ค่ะ อืม อืม อืม
ออกกำลังกายให้มากขึ้น
อืม
ควรเริ่มไหม
มันควรทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยไม่แค่ต้องเริ่มถึงปีใหม่หรอกเออ
จริงๆควรทำตั้งแต่อ๋อๆใช่ไหม
เอออ๋ออ๋อเออ
อ๋อ อ๋อ <laughs> เขาบอกกันนะคะว่ามีการสำรวจนะคะพฤติกรรมนะคะการออกกำลังกายนะคะของคนไทยในปี 2550 นะคะบอกมาว่าคนไทยเนี่ยแบบทั่วประเทศ 60 ล้านคนนะคะ
ค่ะ
กลับมีจำนวนที่มีผู้ออกกำลังกายนะคะเพียง 16 ล้าน3แสนคนเท่านั้น
16 ล้านคนจาก 66 ล้านคน
จาก
เออเออเออ
เท่านั้นเองพี่นุ้งนิก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยด้านเป็นเด็กอีก
เออ
คือเด็กๆนะคะคือเขาเรียนไงเรียนพละไง
อ๋อเอาเขาเรียนพละ
<laughs> เขาเรียนพละไงแล้วเขาบอกว่าอยู่โรงเรียนฉันก็ออกกำลังกายตลอดเวลาแบบวิ่งนู่นนี่นั่นตีแบดนะคะ
เออ อืม ค่ะ
กลายเป็นว่าวัยทำงานเนี่ยออกกำลังกายน้อยที่สุด
อืม
20%เองอะ
อืมจากร้อย
80% เป็นเด็ก
เออ
แล้วก็อาจจะมีเศษๆเป็นแบบว่าผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้นะ
เสร็จ เรียกซะแบบน่าสงสารอ่ะ
น่ากลัวใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วนะคะการออกกำลังกายเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันโรคที่ดีและก็สำคัญมาก
ค่ะ
สำหรับสาวออฟฟิศหรือว่าแบบคนทำงานแบบข้างนอกอย่างแบบเราๆนะคะซึ่งถ้าออกกำลังกายแล้วเนี่ยจะทำให้แบบว่าลดความเสี่ยงต่อการเจ็บปวดได้ถึง17%เลยทีเดียวพี่นุ้งนิก
อ่า อืมดีสุดๆเลย
อันนี้ก็เริ่มได้แล้วไหม
เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ
เราก็เริ่มไหม งั้นเริ่มกันเลยพี่นุ้งนิกเอาไม่ใช่ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนขอถ่ายรายการเสร็จก่อนได้ไหม
โอเคโอเคเอาเลย
อ่ะข้อต่อมาค่ะเขาบอกว่าเหมาะสำหรับผู้ชายนะคะที่มีรอบพุงค่ะ
ฮะ
เกิน 90 เซนติเมตรนะคะ
สามไม้บรรทัดเลยนะ
<laughs> ส่วนผู้หญิงนะคะ สำหรับผู้หญิงที่มีรอบพุงเกิน 80 เซนติเมตรค่ะให้บอกว่าลดน้ำหนักอย่างเร่งด่วนด้วยวิธีอะไรก็ตามแต่เพราะว่าคุณกำลังอ้วนลงพุงฟังดีๆนะอ้วนลงพุง
อุ้ย ค่ะ อืม สยองอ่ะ
น่ากลัวจริงๆด้วย
ไม่ได้นะโอ้
นะคะแล้วก็เขาบอกว่าสำคัญมากตอนนี้ค่ะสถิติของโรคอ้วนนะคะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะกลุ่มของเด็กนะคะถึงเด็กจะออกกำลังกายเยอะแต่ก็ยังมีโรคอ้วนเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ถูกต้อง
นะคะจากสถิตินะคะของกระทรวงสาธารณสุขค่ะพบว่าเด็กไทยค่ะ 2-18 ปีคุณผู้ชมนะคะจำนวน 17.6 ล้านคนเนี่ยป่วยเป็นโรคอ้วนนะคะที่เกิดจากพฤติกรรมการขาดการออกกำลังกายนั่นเอง
นั่นไง อืม
นะคะอย่างแบบไม่ออกกำลังกายนั่งเล่น iPad ดูทีวีเล่นคอมพิวเตอร์กินขนมไปอีก
โอ้ย เล่นกงเล่นเกมอืม
ไม่ออกกำลังกาย ถึงเวลาแล้วนะคะเขาบอกว่าต้องบอกลาโรคอ้วนหรือว่าไขมันน้อยๆของเรานี้นะคะด้วยการควบคุมน้ำหนักโดยใช้หลัก3อด้วยกัน
อะไรบ้างพี่นุ้งนิก
นั่นก็คืออาหารอารมณ์แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ
โอ้โห
นะคะแต่ว่าคน
อืม
น้อยคนนักที่จะแบบทำได้สำเร็จนะคุณผู้ชมนะ
ต้องทำให้ได้นะคุณผู้ชม้
<laughs> ต้องทำให้ได ฉะนั้นเขาบอกว่าให้ตั้งเป้าหมายไว้คุณผู้ชมนะคะ เช่นภายใน1เดือนเนี่ยจะลดให้ได้ประมาณ1กิโลอะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่อยๆลดไปเรื่อยๆละกัน
ค่อยๆลดแล้วก็ทำเป้าให้ทำให้ตรงตามเป้าหมาย
อืม
นะคะ รวมถึงการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
การรับประทานอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
โอเค ต่อมาที่ข้อที่4นะคะ ข้อที่4เขาบอกไว้ว่านะคะ ให้เลิกสูบบุหรี่สักทีปีใหม่เนี่ย
โอ้โห นี่ทำข่าวมาพูดเรื่องสูบบุหรี่กี่รอบแล้วไม่รู้นะพี่นุ้งนิกเลิกกันหรือยัง
<laughs> ยัง
อ่ะ
โอเค จากข้อมูลค่ะเขาบอกว่า แต่ละปีคนไทยนะคะเลิกสูบบุหรี่ได้มากกว่า 200,000 กว่าคนนะ
เฮ้ยเหมือนเยอะป้าเหมือนเยอะป้า
เลิกได้ 200,000 กว่าคนนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมค่ะอยากจะเลิกได้หรือว่าอยู่ในกลุ่มของ 200,000 กว่าคนเนี่ยนะคะเขาก็ให้เริ่มต้นค่ะจากการขอคำปรึกษาได้ที่หมายเลข
อืม อืม
1600 นะคะว่าจะทำยังไงหรือถามคนที่ประสบความสำเร็จสำหรับการที่แบบเลิกบุหรี่มาได้อะไรอย่างนี้
โทรไปถามแล้วกันอ่า
อะไรก็ช่วยได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะมีอีกหลากหลายข้อเลยที่แบบเราควรจะทำในช่วงปีใหม่นี้นะคะก็อยากให้คุณผู้ชมค่ะลองปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะว่าจะเป็นด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ทัศนคติหรือว่าการ
อืม เยอะแยะ ค่ะ ถูกต้อง ความคิดนู่นนี่นั่น
ความคิดนั่นนู่นนี่ก็ว่ากันไปนะคะซึ่งปีใหม่นี้นะคะก็อยากให้คุณผู้ชมค่ะเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่คนดีๆแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะยังไงวันนี้เราสองคนต้องลากันไปแล้วขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ